ปวัตติวาระ อุปทวาระ ปัจจุปันนวาระ อนุโลมนัย ปุคคลวาระ จักขายตนะมูละ กายายตนะมูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะ จักขายตนังอุปัชชติ ตัสสะ กายายตนังอุปัชชติติ จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด กายายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม จักขายตนะและกายายตนะกำลังเกิด ก็นำมาพูดสามครั้ง โดยพูดครั้งที่หนึ่งพูดว่า จักขายตนะกำลังเกิด องค์ธรรมได้แก่บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ยี่สิบหก พูดครั้งที่สองพูดว่าจักขายตนะกำลังเกิด แต่กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิด ก็นำปัญจโวการภูมิ ยี่สิบหก ก็คือในกามภูมิ สิบเอ็ด และรูปภูมิ สิบห้า มาพิจารณาว่าใครที่กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิด ก็จะได้รูปภูมิ สิบห้า เว้นอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง พูดครั้งที่สามพูดว่าจักขายตนะก็กำลังเกิด กายายตนะก็กำลังเกิด ก็จะได้กามภูมิ สิบเอ็ด เป็นองค์ธรรม เมื่อตอบก็นำบทเดียวมาตอบก่อนนะคะ จักขุเกิดได้ก็คือสจักขุกานัง กายะเกิดไม่ได้คืออกายกานัง ถ้ากายะเกิดได้ก็คือสกายกานัง ก็จะเป็นสะอะอุและสะสะอุ วิสัชนาดังนี้ค่ะ วิสัชนาสจักขุกานัง อกายกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนัง อุปัชชติ โนจะเตสัง กายายตนัง อุปัชชติ สจักขุกานัง สกายกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนันจะ อุปัชชติ กายายตนันจะ อุปัชชติ บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ กายะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะ กำลังเกิด แต่กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีจักขุและกายะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิด กายายตนะก็กำลังเกิด ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของรูปาวจรปฏิสนธิจิตห้า เจตสิกสามสิบห้า กัมมชกราบสี่ และปุถุชนสี่พ้นเสขะบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีจักขุและกายะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจรปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกัมมชกราบสาม เจ็ด องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ข้อความและมีกายะเกิดได้อันมีกายะเกิดได้ไม่ควรแสดงเพราะการบกพร่องของกายายตนะโดยกรรมนั้นไม่มี ด้านปัจจนิกไม่มีการแสดงข้อความนี้ค่ะ ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะกายายตนังอุปัชชติตัสสะจักขายตนังอุปัชชติติ หรือว่ากายายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม กายายตนะและจักขายตนะกำลังเกิดนำมาพูดสามครั้งว่า พูดครั้งที่หนึ่งกายายตนะกำลังเกิดองค์ธรรมได้แก่บุคคลที่มีกายะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิสิบเอ็ด พูดครั้งที่สองว่ากายายตนะกำลังเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดก็มาพิจารณาว่าในกามภูมิสิบเอ็ดนั้นคนที่จักขุเกิดไม่ได้ก็คือผู้ที่มีจักขุบกพร่องตามกรรมประเภทที่หนึ่ง สอง สาม พูดครั้งที่สามว่ากายายตนะก็กำลังเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด ก็จะได้องค์ธรรมคือกามภูมิสิบเอ็ด นำบทเดียวมาแสดงก่อน บทสองบทแสดงทีหลัง บุคคลที่มีกายะเกิดได้ก็จะเป็นสะ กายกานังจักขุเกิดไม่ได้ก็เป็นอจักขุกานังหากจักขุเกิดได้ก็จะเป็นสะจักขุกานังวิสัชนาจะเป็นสะอะอุกับสะสะอุวิสัชนาดังนี้ค่ะ วิสัชนาสกายกานังอจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนังอุปัชชติ โนจะเตสังกายายตนังอุปัชชติสกายกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนันจะอุปัชชติจักขายตนันจะอุปัชชติบุคคลที่มีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดกายายตนะกำลังเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีกายะและจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดกายายตนะก็กำลังเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันมีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทาชะและคัพภะเตยากะอันมีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภะเสยากะผู้จะตายในระหว่างกายะเกิดแล้วแต่จักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกราบสามหก และปุถุชนสี่พ้นเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีกายะและจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจรปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกัมมชกราบสามเจ็ดองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ปวัตติวาระอุปทวาระปัจจุปันนวาระปัจจนิกนัยปุคลวาระจักขายตนะมูละกายายตนะมูลียมกะ อนุโลมปุจฉายัสสะจักขายตนังนุปปัชชติตัสสะกายายตนังนุปปัชชติติ จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดกายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม นำจักขายตนะและกายายตนะ ที่ไม่ใช่กำลังเกิดมาพูดสามครั้งพูดสามครั้งดังนี้ว่าพูดครั้งที่หนึ่ง จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดองค์ธรรมได้แก่บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ บุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิสี่อสัญญสัตตภูมิหนึ่ง บุคคลที่จักขุขาดตกบกพร่องตามกรรมหนึ่งสองสามซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิเบื้องต่ำหก พูดครั้งที่สองว่าจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่กายายตนะกำลังเกิดนำข้อหนึ่งมาพิจารณาว่ากายายตนะกำลังเกิดได้กับใครบ้างก็จะได้กับ คนที่จักขุบกพร่องตามกรรมประเภทที่หนึ่ง สอง สาม พูดครั้งที่สามว่าจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดกายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดก็จะได้บุคคลที่ทั้งจักขุและกายะเกิดไม่ได้คือบุคคลที่กำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิพวกสังจะ แล้วก็มีพวกอสัญญสัตตภูมิหนึ่งอรูปภูมิสี่ วิสัชนาก็จะเป็นอะสะอุ กับมีสังจะด้วยกับอะอะอุ ก็วิสัชนาดังนี้โดยที่บุคคลที่มีจักขุเกิดไม่ได้จะเป็นอะจักขุกานัง แต่ถ้ากายะเกิดได้จะเป็นสกายะกานังถ้า กายะเกิดไม่ได้ก็จะเป็นอกายะกานังวิสัชนาอาจักขุกานังสกายะกานังอุปปัชชันตานังเตสังจักขายตนังนุปปัชชติ โนจะเตสังกายายตนังนุปปัชชติ สัพเพสังจวันตานังอาจักขุกานังอากายกานังอุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนันจะนุปปัชชติกายายตนันจะนุปปัชชติ บุคคลที่มีจักขุเกิดไม่ได้กายะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่กายายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายก็ดี บุคคลที่จักขุและกายะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดก็ดีจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดกายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันมีจักขุเกิดไม่ได้กายะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะอันมีจักขุเกิดไม่ได้กายะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างกายะเกิดแล้วแต่จักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกราบสามหก และปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปชีวิตตนวกกราบที่ดับครั้งสุดท้าย สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบชีวิตตนวกกราบที่เกิดในขณะแรก องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น คือมันเยอะมากแล้ว ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะกายายตนังนุปัชชติตัสสะจักขายตนังนุปัชชติติหรือว่ากายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม นำกายะกับจักขุมาพูดสามครั้งพูดในแง่ที่ว่าไม่ใช่กำลังเกิดนำมาพูดสามครั้งพูดครั้งที่หนึ่งว่า หนึ่งกายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดองค์ธรรมได้แก่บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ บุคคลที่กายะเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิสี่ รูปภูมิสิบห้า เว้นอสัญญสัตตภูมิและอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง พูดครั้งที่สองว่ากายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิด ก็ในคนตายเกิดไม่ได้อรูปภูมิก็เกิดไม่ได้อสัญก็เกิดไม่ได้ฉะนั้นผู้ที่จักขาเกิดได้ก็คือในรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญสัตตภูมิหนึ่งพูดครั้งที่สามพูดว่ากายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ก็จะได้บุคคลที่กำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิก็คือพวกสังจะ แล้วก็พวกอสัญญสัตตภูมิกับอรูปภูมิ เมื่อนำมาวิสัชนา กายะเกิดไม่ได้ก็คืออกายกานังจักขุเกิดได้คือสักจักขุกานัง ถ้า จักขุเกิดไม่ได้ก็จะเป็นอจักขุกานัง ก็จะเป็นอะสะอุ มีสังจะด้วยแล้วก็อะอะอุ วิสัชนาอะกายกานังสะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนังนุปัชชติโนจะเตสังจักขายตนังนุปัชชติ สัพเพสังจวันตานังอะกายกานังอะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนันจะนุปัชชติจักขายตนันจะนุปัชชติ บุคคลที่มีกายะเกิดไม่ได้จักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายก็ดีบุคคลที่กายะและจักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดก็ดีกายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของรูปาวจรปฏิสนธิจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกราบสี่ และปุถุชนสี่ผลเสกขะผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้า กัมมชรูปชีวิตนวกกราบที่ดับครั้งสุดท้าย สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบชีวิตนวกกราบที่เกิดในขณะแรกองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
ก็เพียงแค่คิดจิตตรองดูว่ามีการให้ มีรักหมดใจให้ใครก็ได้ ไม่หวังผล ใครครวญอยู่ทุกคืนวัน ให้ได้ทุกอันที่มีเหตุผล ร่างกายของคนไม่จีรัง คิดดูบ้างไหมว่าให้ใครใครหนอ ก็คือได้ ละออกจากใจก็เพียงนอกกาย อย่าจริงจัง ก็เพียงเธอมองให้เห็นเองฝากเพลงนี้มา ให้ฟัง ให้ได้แม้ยังไม่มีใครชม จากหา ก็คือการให้ ให้ได้จากใจ ไม่มีช้ำระทม ไม่ได้คิดโง่งม ก็เพียงได้คิดสงสารให้ได้ออกจากภายใน ให้ด้วยใจเมตตา หากเพียงกล่าวมาว่าให้คนเขา ให้เราดีแน่ จงคิดเปลี่ยนแปลเรื่องแท้อย่าเศร้า อุรา อย่าหลงกิเลสเมามัวเลี้ยวมองรอบตัวดีกว่า ว่าให้เถิดหนา ทุกลมหายใจ